สวัสดีนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐครับ และนี่ก็เป็นเกมนะครับผมเป็นเกมยุคเก่าเลยนะครับผมก็จะเป็นเกมรวมนะครับผมรวมบันทึกเกมนะครับของท่านอาจารย์เซียนหนูทองนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ เซียนหนูทองนะครับผมได้พบกับพี่ตี๋นนท์นะครับอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ทันนะครับผมสำหรับท่านใดเนี่ยที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็รู้หรือทราบประวัตินะฮะสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับผมนะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้นะครับสำหรับเซียนนะครับในยุคเก่าๆนะครับผมให้กับหลายๆคนนะฮะได้ทราบกันนะครับผมถ้าใครมี ชุดข้อมูลความรู้หรือว่าทันยุคนั้นนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะผมต้องบอกก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นเกมยุคเก่าจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นม้าโยงขวาปะทะกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าสไตล์แบบยุคแบบ คลาสสิกหน่อยนะครับผมว่าเขาเดินกันสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับผมเซียนหนูทองเป็นฝ่ายสีขาวครับแล้วพี่ตี๋นนท์เนี่ยเป็นฝ่ายสีแดงนั่นเองครับ นะครับอันนี้เป็นอาจารย์หนูทองเลยนะ เซียนหนูทองนะครับเปิดม้ามาครับผมแล้วก็พี่ตี๋นนท์นะครับเปิดเป็นโคนครับ จะสังเกตได้ว่ายุคก่อนเนี่ยก็จะเดินคล้ายๆกันเนาะนะครับผมขึ้นหมากไม่ได้บูมบามนะครับ โคนม้าเม็ดนะครับจะคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็เปิดเบี้ยนะครับผมยอดนิยมนะฮะที่กลางกระดาน นี่ครับแล้วเห็นไหมฮะ นะครับผมก็คือโคนเทียมเม็ดนะครับจะนิยมมากๆเลยในยุคสมัยก่อนนั่นเองนะครับผมนี่ครับแล้วไม้โยงขวาครับสำหรับ เซียนหนูทองครับไม้โยงขวาเช่นกันครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็เปิดโครงสร้างนะครับโครงสร้างไม้โยงขวาทั้งคู่นั่นเองนะฮะ นะครับมาเป็นทรงนี้ครับแล้วนี่ฮะ นะครับผม จุดนี้น่าสนใจครับเซียนหนูทองเลือกที่จะเปิดเป็นก้ามปูครับ นะครับ แล้วก็ ทางตี๋นนท์ครับยันขึ้นมาครับก็จะได้บ่อนี้นะครับทางฝั่ง ตี๋นนท์นะครับผมเซียนหนูทองขึ้นไปครับ ขึ้นเม็ดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ขึ้นโคนครับเห็นไหมฮะ ในสมัยยุคก่อนนะครับจะนิยมมากนะครับผมสำหรับตัวโคนเทียมเม็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปเกมก่อนนะครับสำหรับในส่วนของเกมยุคนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์นะครับผมแบบละเอียดนะครับแบบที่ผมเคยวิเคราะห์ไปนั่นเองเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวไปเป็นชมเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับสำหรับ เกมนะครับที่ผมนำมาพากย์ให้ดูนะครับผม ขยับขุนไปครับหลบไปฮะ เหมือนจะฝังขึ้นมาที่ช่วงขวามือนะครับผมสำหรับทางพี่ตี๋นนท์นะครับ แล้วก็ขึ้นโคนปกติครับ ฝังก่อนครับนะฮะ แหมเดินเรียบร้อยก่อนด้วยนะครับผมสำหรับทางพี่ตี๋นนท์นะครับ แล้วเปิดเบี้ยครับผมกอสี่ครับมาแล้วฮะขุนยังไม่ขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็จะเปิดเบี้ยกอสี่เล่นได้แล้วนะครับผมสำหรับยุคนั้นนะฮะแล้วเรือครับมาจับจุดอ่อนครับ นะฮะ นะครับทางเซียนหนูทองครับหลบเหมือนกันครับหลบเรือเหมือนกันมาที่ขอไข่นะครับแล้วกินเป็นโคนไหมฮะเป็นโคนครับ นะฮะ เนี่ยฮะจริงๆเล่นกันมาโอ้โหครับแล้วปักไล่นะฮะเนี่ยฮะรูปทรงนี้คือแบบ เราก็ยังเห็นเนาะนะครับสำหรับยุคนี้ก็ยังเห็นกันอยู่นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าม้าโยงขวานี่ถอดกันมาตั้งแต่ โอ้ยุคโบราณมากแล้วนะครับผมม้าโยงขวานะฮะค่อนข้างอมตะเลยครับแล้วซ้อนเสริมโคนขึ้นมาครับโดยพี่ตี๋นนท์ครับ หลบโคนลงไปฮะโดยเซียนหนูทองนะครับผมแล้วกินตัดเลยครับตำแหน่งนี้เนี่ยพอเป็นเบี้ยตัดปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเบี้ยที่ฐานลอยนะครับผมแล้วก็มีแท่นตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วอาจารย์หนูทองเล่นครับอาจารย์หนูทองเล่นเหมือนกัน นะครับแล้วนี่ครับโอ้โหนะฮะคุ้นๆไหมฮะ มาเป็นรูปทรงเลยนะนะครับผมเพราะว่าการแทงสูงเข้านี้ก็คือเอาโคนยัดขึ้นมาดูนะฮะจะแทงไหมครับแทงครับ ได้สูงครับแต่ว่าฝั่งนู้นจะได้เอาตัวหมากนะครับผมขึ้นมาสูงครับทางพี่ตี๋นนท์นะฮะเห็นไหมฮะ รูปทรงนี้คือจะแบบว่าจะค่อนข้างคุ้นหูคุ้นตานะครับยุคนี้ก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับแต่ก็บิดกันไปหลากหลายแล้วนะครับผมสำหรับยุคนี้เนาะ เราขึ้นโคนขึ้นมาครับโดยเซียนหนูทองครับ แล้วก็เอาม้านะฮะห้อยมาตรงนี้นะครับผมตำแหน่งกอไก่นะครับผมก็ จะมาจี้นะครับผมในส่วนของจุดนี้นั่นเอง แล้วก็ลงบ่อไปครับโดยเซียนหนูทองครับลงบ่อไปเรียบร้อยนะฮะ ทำไงต่อครับโอ้โหแล้วเหมือนจะบิดม้าเพื่อที่จะมาลงบ่อเหมือนกันครับสำหรับทางพี่ตี๋นนท์นะฮะเนี่ยฮะบ่อนี้ครับแล้วก็เล็ง เม็ดได้ด้วยเนาะนะครับคือบ่อเนี่ยยังไงก็ต้องลงครับเพราะว่าเป็นจุดที่ทำให้ม้ายืนได้ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ก่อกวนได้ดีด้วย แล้วทางเซียนหนูทองครับขึ้นไปฮะ นะครับผมตรงนี้ยังโยนไม่ได้นะครับจะโยนไม่ว่าใครจะเข้ามาก็แล้วแต่นะครับก็ยังโยนกันไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ แล้วมานะครับผมก็ เตรียมลงบ่อครับนี่ครับแล้วโอ้โหนะครับอันนี้น่าจะเริ่มต่อรองได้แล้วนะน่าจะเริ่มต่อรองกันได้แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าต่อรองไปเลยเนี่ยน่าจะไม่ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเม็ดเปิดนะฮะ นะครับผมก็เดี๋ยวต้องไปดูกันครับว่าเซียนหนูทองจะเดินแต้มไหนนะครับผมจะมีแต้มแทงเบี้ยหรือเปล่านะครับเพราะว่าโคนอาจจะไปไหนไม่ได้ นะครับอาจจะใช้โคนใช้เบี้ยแทงขึ้นไปเฉยๆก็ได้นะฮะทำให้โคนเด้งลงไป ต่อเม็ดขึ้นมาอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อครับ นี่ครับแล้วหลบไปฮะ นะครับผมอาจารย์หนูทองเล่นไงต่อครับเดี๋ยวต้องไปดูฮะ นี่ครับเสริมครับซ้อนเสริมก่อนเลยนะฮะในตำแหน่งนี้นะครับน่าจะพร้อมที่จะไปนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อครับว่ายังไงดีนะครับสำหรับทรงนี้นะครับไปไม่ไปจังไม่ไปครับใช้โคนไปเลยนะครับผมโอ้โหนะฮะเป็นไงฮะ นะครับผมใช้โคนไปเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ถ้าเกิดกลายเป็นม้าเนี่ยก็จะมาจับตรงนี้ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ขาดด้วยนะฮะถ้าเกิดเปิดเม็ดนะในกรณีเปิดเม็ดนะครับ ทำให้ทางพี่ตี๋นนท์นะครับเริ่มกลัวฮะไม่กล้าระเบิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวหมดตัวเล่นครับถอยหลังไว้ก่อนนะครับไปรับก่อนเดี๋ยวยันขึ้นมาช่วยกันได้นะครับผม โหแล้วดูฮะ ได้จังหวะครับเพราะว่า ยุทโธปกรณ์ครบแล้วนะครับผมหมากนี่มาครบหมดแล้วนะครับก็ต่อเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับจะเรียกได้ว่าเล่นกันอยู่ปีกนี้ละนะครับผมเพราะว่ามันระเบิดกันอยู่ตรงนี้นะฮะเราได้เบี้ยสูงไปด้วยนะครับเป็นสูงถาวรนะครับจากทางเซียนหนูทองนะฮะ แล้วดูครับม้วนตัวฮะดูฮะสมัยก่อนนี่ก็ยังมีการม้วนตัวนะครับผมนะฮะการขยายตัวการม้วนตัวยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับแล้วนี่ครับท้าต่อม้าเลยนะครับคือถ้าไม่กินเนี่ย เซียนหนูทองกินเข้าไปเป็นเบี้ยซ้อนที่ริมกระดานนี่คือแบบว่าไม่ดีแน่นอนนะครับผมไม่ดีแน่นอนฮะอันนี้คือเหมือนบังคับเลยฮะเนี่ยครับต้องกินครับ นะฮะเป็นแต้มบังคับเลยจริงๆครับแล้วก็ปลด ตัวอันตรายออกไปได้1ตัวนะครับทางฝั่งเซียนหนูทองนะครับผมแล้วมาแล้วฮะผู้ช่วยมาแล้วครับ พี่ตี๋นนท์ส่งโคนขึ้นมาช่วยแล้วนะครับผมแล้วนี่ฮะซ้อนเลยนะครับผมนะฮะซ้อนสู้ไปเลยนะครับคือเม็ดนี่ขยับปุ๊บตัวนี้ขาดทันทีนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับว่าซ้อนในตำแหน่งนี้เนี่ยซ้อนไว้ทำอะไรนะครับผม โดดม้าลงบ่อไหมฮะ เอาละครับตอนนี้ม้วนกลับครับยืนตรงนี้รู้สึกว่า เซียนหนูทองบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับผมกลับมาดีกว่านะฮะ แล้วกลับไปใหม่ครับเหมือนสีแดงเฝ้ารอครับรอว่า เซียนหนูทองจะระเบิดขึ้นไปยังไงครับเพราะว่ามีการเดินโยกม้ากลับนะฮะ เดี๋ยวต้องดูต่อนะครับ เซียนหนูทองบอกว่างั้นมาฝั่งนี้เลยนะครับโหยกมาหมดเลยนะ พอเป็นปีกพอเริ่มรู้แล้วว่าต้องเล่นปีกซ้ายนะครับโยกมาทุกตัวเลยจริงๆนะครับผมเพราะว่าทำโครงสร้างขวาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนจะบุกนะครับผมไม่บูมบามครับค่อยๆมาทีละตัวครับ แล้วก็พี่ตี๋นนท์ครับชักม้ากลับมานะครับเหมือนจะ มาโถมฝั่งนี้เหมือนกันนะครับมาโถมฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วนี่ครับน่าจะดึงจังหวะหนึ่งทีครับเมื่อรอเหมือนกันฮะหรือไม่ก็นำม้าขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะเตรียมยิงนะครับผมนะฮะหรือว่าลอยนะครับผมก็เป็นไปได้ครับสำหรับการถอนเรือแต้มนี้ฮะนี่ครับเรายกเรือครับแล้วกินเลยฮะโอ้โหนะครับตอนแรกนึกว่าจะเอาม้าขึ้นมาครับในตำแหน่งนี้เนี่ย เซียนหนูทองเลือกกินครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำไมถึงกินแต้มนี้ฮะนี่ไงครับ นะฮะคือพอกินเข้าไปเลยเนี่ยก็จะได้แท่นตรงนี้นะครับเต็มๆครับอันนี้เหยียบแท่นเต็มๆนะฮะอันนี้ก็คือได้คลองด้วยนะครับที่นำมาเรือมาซ้อนเนี่ยก็คือได้คลองครับจะต่อเนี่ยไม่ทันแล้วคือต่อไม่ได้เพราะว่ามันซ้อนกันอยู่นะครับ นะฮะก็คือได้คลองทันทีนะครับที่ขอไข่นะครับคลองนี้ต่อไม่ได้นะครับผมเพราะว่าซ้อนเรือไว้แล้วแล้วก็ได้เหยียบแท่นตรงนี้อีก อันนี้คือโครงสร้างนะครับได้เปรียบชัดเจนครับมี1แท่นนะครับ1คลองนะฮะแล้วก็1เบี้ยสูงถาวรนะครับผมอันนี้คือโครงสร้างแบบประเมินแล้วว่าได้เปรียบนะครับผมได้เปรียบแน่นอนนะฮะ โอ้โหแล้วดูแต้มนี้ฮะมาแล้วครับ สมชื่อครับ นะฮะนี่แหละฮะความแบบว่าเป็นเสน่ห์นะครับผมของ เซียนหนูทองเลยนะครับผมรุนแรงครับ รุนแรงแล้วก็เฉียบคมครับโยนโคนครับคุณพระช่วยนะฮะ เป็นเราจะโยนไหมนะครับผมในตำแหน่งนี้นะฮะคือได้แท่นแล้วด้วยนะครับได้คลองแล้วด้วยได้สูงแล้วด้วยนะครับ คือมองว่าน่าจะแบบค่อยๆไต่ไปนะครับจับจุดอ่อนไปเรื่อยดีไหมอะไรเงี้ยนะครับผมโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ใส่เลยนะครับเพราะว่าเหมือนจะมองเห็นว่าแบบเบี้ยตัวนี้จะเป็นเม็ดได้อีกนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ นะครับโอ้โหดูฮะไถเอาหน้าไถไปเลยครับโอ้โหแต่พี่ตี๋นนท์ครับนี่ฮะ คือได้โคนกลับมาแล้วนะครับผมนะฮะไม่ยอมถอยแล้วนะฮะ เพราะว่าถอยไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เป็นเม็ดนะครับแล้วก็ดึงกลับมากินตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปเป็นพวกได้นะครับผมนะฮะอาจจะเป็นไปได้ครับ พี่ตี๋นนท์เลยกินให้หมดไปเลยนะครับเพราะว่าได้โคนมาแล้วนะครับก็จะเป็นตำแหน่งเจ้าครับตำแหน่งนี้เลยกลายเป็นว่าเซียนหนูทองเนี่ยก็จะอยู่ได้แท่นครับนะฮะสำหรับเกมนี้นะได้1แท่นครับ โอ้โหได้เปรียบคลิกเดียวเท่านั้นนะครับแค่1คลิกนะฮะสำหรับเกมนี้ นี่เราแปะไล่ฮะ เซียนหนูทองแน่นอนว่าขึ้นไปครับ โอ้โหแล้วเอาม้าผูกครับในตำแหน่งเนี้ย นะฮะใช้ม้าผูกครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแท่นได้อีกครับ นะฮะแต่ว่าจริงๆก็ยังหลบไม่ได้ครับแท่นก็คือตรงนี้ต่อให้เอาโคนขึ้นมานะครับผมก็ขึ้นไปก็ได้แท่นอยู่ดีนะฮะ นะครับผมก็เป็นแท่นของอาจารย์หนูทองเลยนะครับผมโอ้โหนะฮะ1แท่นนี่ลำบากเหมือนกันครับเพราะว่า1แท่นกับ1สูงนะครับสำหรับโครงสร้างนี้นะฮะ ถึงตัวจะดูเท่ากันนะครับผมแต่ก็เรื่องโครงสร้างนี่ก็คือเสียเปรียบชัดเจนนะฮะ แล้วต่อครับ มากดเหรอต่อทิ้งครับต่อเอาครับ นะครับพี่ทองบอกว่าโอ้โหยิ่งตัวน้อยนี่พร้อมเสมอเนี่ย <laughs> นะครับเพราะว่าตัวพอเหลือแค่นี้มันทอนง่ายครับมันเบียดยากเหมือนกันนะ เบียดยากเหมือนกันแต่ก็คืออย่างที่บอกครับ ตำแหน่งได้เปรียบคือ2จุดนี้ครับเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าเซียนหนูทองจะทำไงต่อนะฮะ เซียนหนูทองบอกว่าอ๋อนะครับพี่ตี๋นนท์บอกว่าเอาเรือออกดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาจับตรงนี้ได้นะฮะจับตรงนี้ได้เดี๋ยวเตรียมจับตรงนี้อีกนะครับ เซียนหนูทองบอกไปแล้วฮะโอ้โหดูฮะ อู้ต่อโคนเลยเหรอนะครับผม ในตำแหน่งนี้คือ โอ้โหนะครับต้องคำนวณมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ นะครับต่อโคนแต้มนี้นี่คือส่วนมากเนี่ยพอตัวน้อยตัวบางแล้วเนี่ยมันจะติดรูปเสมอง่ายนะครับผมสำหรับ แนวนี้นะฮะยิ่งแบบว่าโคนเคินหายด้วยเนี่ยโอ้โห นะผมมองว่าแบบติดรูปเสมอง่ายมากนะครับผมแต่ก็อย่างที่ว่าครับตัวนี้เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วถ้าตัวนี้เป็นเมื่อไหร่นะฮะยังไงก็ชนะครับ กินเข้าไปครับแล้วจับจุดอ่อนครับ ดึงขางเกงครับ ตัวนี้ไม่หวงไม่ได้นะครับคือถ้าไม่หวงแพ้นะฮะ โอ้โหนะครับเห็นไหมฮะ เลือกใช้เรือนะครับกลับมาผูกเลยนะครับทั้งที่จะได้คลองใหญ่แล้วนะครับ กลับมาอยู่ในคลองเล็กเหมือนเดิมนะครับเพื่อมาผูกเบี้ยครับเนี่ยฮะ นะครับทำให้เซียนหนูทองได้กดครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ได้กดขี่ข่มเหง <laughs> ต่อเลยนะครับผมสำหรับตำแหน่งนี้ครับคือเสียไม่ได้ครับเสียแพ้เลยนะฮะ แล้วตีลุกครับ นะครับทำให้เซียนหนูทองมุดลงมานะครับผม แล้วก็ต้องผูกฮะกลับมาผูกฮะ นะครับผมเซียนหนูทองเริ่มจับครับนี่ฮะตำแหน่งนี้ฮะ จะเอาอะไรผูกครับถ้าอย่างนี้ฮะมีแทงลงมาแต่แทงลงมาก็ยิ่งผูกยากเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าม้าก็กระโดดมาจับแล้วก็เตรียมจับ2อีกทีเหมือนกันนะครับก็ นะครับผูกลำบากครับนี่ครับเลยเลือกที่จะยังไม่แทงฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับยืนคาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยคือขุนต้องมายืนตรงเนี้ยนะครับ ถึงจะกินได้นะฮะ <laughs> นะครับผมซึ่งเข้าไปเป็นยังไงนะครับคือขึ้นไปโดนลุกนะครับไม่ได้นะครับผมต้อง ค่อยๆเดินเหมือนกันครับเกมนี้ แล้วดูครับโอ้โหปิดแท่นไปเลยฮะ โอ้โหนะครับค่อนข้างที่จะ เสมอง่ายอยู่นะนะครับผมค่อนข้างที่จะดูแล้วแบบว่าเป็นรูปทรงที่แบบว่า ยึกยักไปยึกยักมาอาจจะเป็นเสมอได้นะครับปิดแท่นไปแล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าผมมองว่า เซียนหนูทองน่าจะมั่นใจครับเพราะว่าในตำแหน่งต่อไปก็น่าจะต้องใช้เป็นขุนล้วนๆนะครับผมก็ต้องโยกแข่งกันละนะครับ นี่ครับแล้วจะใช้ขุนครับนะฮะจะใช้ขุนเบียดเลยครับเซียนหนูทองครับนี่ครับฝั่งนู้นรอครับพี่ติดนนท์รอครับเซียนหนูทองบอกไปแล้วนะฮะ นะครับเพราะว่า2ตัวนี้มันติดครับขยับไม่ได้เลยนะครับขยับม้าก็เสียเบี้ยเลยนะครับผมขยับเรือออกไปไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็เสียม้าทันทีนะฮะ ก็ต้องรอดูครับ นี่ครับแล้วขยับหนึ่งทีฮะเลือกเล่นได้ครับทางฝั่งเซียนหนูทองครับโอ้โหนะครับแล้วเหมือนแบบ เหมือนพร้อมที่จะใช้ขุนมุดได้ด้วยนะฮะตำแหน่งนี้ฮะ ตำแหน่งแบบนี้นะครับผมจุดสำคัญก็คือตัวนี้ฮะ นะฮะถ้ามันลูดข้างหลังได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเสมอเหมือนกันนะครับผมอาจจะ ทิ้งตัวนี้แล้ว มาลูดตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับผมก็น่า จะพอสู้กันได้นะครับแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับสถานการณ์นะครับไม่แน่ไม่นอน แล้วโยกม้าครับเอาละครับตอนนี้ครับทางฝั่งพี่ตินนท์ครับ ก็เหมือนที่จะเตรียมทิ้งแล้วเหมือนกันนะครับผมนะฮะโยกม้าไปนะครับเพราะว่าดูแล้วคุมยากเหมือนกันครับเพราะขุนยัดมาแล้วฮะ เซียนหนูทองใช้ขุนมาตำแหน่งนี้ได้บอกโหนะครับปิดแท่นแล้วใช้ขุนม้วนมาเลยนะครับสุดยอดจริงนะครับการเบียดนะฮะ นี่ไงครับโดนตีลุกเข้าไปครับ นะฮะ เอาม้าปิดเลยไหมครับเดี๋ยวต้องไปดูฮะ โอ้โหม้าปิดครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ทำร้ายไม่ได้นะครับผมนะฮะเรือตัดหมดชนะแน่นะครับ ทำให้เอาม้าปิดได้แล้วมุดไหมฮะเดี๋ยวต้องไปดูครับมุดครับโอ้โหนะฮะ โอ้โหดอกนี้เบียดโหดจัดครับสำหรับเซียนหนูทองครับมุดมาตำแหน่งเนี้ยโอ้โหแล้วดูฮะ เนี่ยครับ ทำให้ทิ้งเบี้ยแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปฮะทิ้งเบี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลากมานี่มากินนี่ครับคิดว่าน่าจะเป็นรูปทรงนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมทิ้งเบี้ยแบบนี้นะฮะ กินเรียบร้อยครับ นะครับผมแต่ว่าพี่ตีนนท์นะครับผมเลือกที่จะมาลุกครับยังไม่มาเลยฮะนะฮะ โอ้อย่างนี้น่าจะถอนทัพหรือเปล่านะครับสำหรับเซียนหนูทองครับถอนครับโอ้โหแล้วถอนกลับมาตำแหน่งนี้นี่คือยังคุมได้อยู่นะฮะ โอ้โหอย่างนี้น่าจะชนะแล้วหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับเนี่ยครับถอนมาแล้วฮะ อ๋อแต่ว่ายังมากวนตรงตำแหน่งนี้ได้ครับ ยังมากวนตำแหน่งนี้ได้ครับเดี๋ยวลูดมาแล้วก็ยึกยักอย่างนี้น่าจะแนวนี้นะครับผมเท่าที่ดูฮะจะหงายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูครับ ไปหงายครับโอ้โหเข็นเลยนะครับผมนะฮะไปแบบหน้าตั้งๆไปเลย ลุกหนึ่งทีครับนี่ครับแล้วปลอดภัยแน่นอนนะฮะขยับขุนแบบนี้ แล้วนี่ครับก่อกวนนิดนึงฮะเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะครับผมสำหรับตำแหน่งนี้ ต้องมาดูครับว่า เซียนหนูทองเดินยังไงต่อนะครับนี่ครับ นะฮะถ้าไม่หลบขุนนี่เรือหายทันทีนะครับผมแล้วนี่ครับมาแล้วการก่อกวนเกิดแล้วฮะ ตีลุกไปครับ ตีลุกไปครับโอ้โหเซียนหนูทองทิ้งครับ ไม่ยอมให้แบบว่าให้เปิด ไม่ยอมให้แบบว่าลุกแล้วก็มุดนะครับผมแบบนี้นะฮะนะครับน่าจะแบบว่ากลัวม้าวิ่งมานี่หรือเปล่านะครับผม นะฮะก็เลยมุดขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งตัวนี้เลยนะครับโอ้โหนะฮะ โอ้เรียกได้ว่าต้องอ่านขาดมากๆพอสมควรนะครับโหนะครับสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับ ทิ้งตัวตูดห้อยตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเสมอสูงครับการแบบว่าทิ้งตัวเล็กนะครับผมนะฮะเพราะว่า กำลังกลัวจะไม่พอครับแต่ว่าก็อย่างว่าครับคือได้เบี้ยสูงตัวนี้ฮะ ทำให้กดขุนเตี้ยครับน่าจะคำนวณมาแล้วครับว่าถ้าลุกด้วยเรือหนึ่งลำเนี่ย ขุนติดตาแปดปุ๊บเนี่ยคือเบียดยังไงก็ลงครับนะครับเป็นไปได้ครับเลยทิ้งตัวนี้ฮะ แล้วไปครับแน่นอนว่ามาแล้วฮะต้องรีบแก้เหมือนกันครับ สำหรับฝ่ายสีแดงครับเพราะว่าเบี้ยตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับผมที่จะทำให้ตัวขุนเนี่ยเตี้ยนะครับผมคือถ้าเตี้ยลงติดหลังพิงเชือกแบบนี้คือเบียดลงแน่นอนนะครับสำหรับเซียนหนูทองยังไงก็เบียดลงนะฮะ เอาละครับแล้วกินไปเรื่อยก่อนครับโดนไหมฮะโอ้โหนะครับผมนึกว่าตีลุกไปเลยนะครับผม นะฮะนึกว่าใส่แล้วนะครับยังหลบก่อนนะครับขอหลบตาลุกก่อนนะฮะแล้วกินแน่นอนครับค่อยๆกินฮะ โอ้โหนะครับแล้วความใจเย็นนะยังครับยังนะฮะยังไม่ให้ม้วนตัวนะฮะ ปรับตามม้าก่อนนะครับนี่เลยฝั่งนี้ก็เลยแบบว่าพร้อมที่จะกินไปเพลินๆนะครับเอาละครับต้องลุกแล้วครับเพราะว่าในตำแหน่งนี้อ๋อนะครับ การปรับตามม้ามาตำแหน่งนี้เพื่อที่จะอนาคตยัดขุนเข้าไปโดยที่ไม่โดนลุกทางก้นนั่นเองนะครับเลยปรับม้ามาตรงนี้โอ้โหนะครับ ลึกล้ำอยู่พอสมควรนะฮะเห็นไหมแล้วยัดได้เห็นไหมฮะ ยัดขุนได้นะครับเห็นไหมไม่โดนนะครับผมแล้วตาต่อไปยังมีกฎมีอะไรแบบว่า สู้เข้าไปได้อีกนะครับผมก็ เป็นแต้มที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วนี่ครับพี่ตี๋นนท์บอกแออัดเหลือเกินนะ ใส่เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ย เสียม้านะครับได้เบี้ยตัวนี้นะครับแล้วก็ได้กองพเนินเทินทึกอีกหนึ่งกองนะครับผมก็คิดได้ว่า มีแววเสมอสูงแล้วฮะสำหรับปัดในตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าเหลือเป็นม้ากับเรือเท่านั้นครับแล้วดูฮะกินเข้าไปครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นี่คือถ้าเปรียบตัวกันจริงๆนะครับมันเสมอครับแต่ว่าข้อเสียนิดนึงก็คือต้องบังตำแหน่งนี้ให้ดีครับคือขุนเนี่ยถ้าเบียดเข้ามาแถวนี้เนี่ยอันตรายนะครับขุนจะใช้ตัวพวกเนี้ย ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นตัวบังได้นะครับผมนะครับต้องระวังตำแหน่งแบบนี้ด้วยนะครับ คือถ้าล้นๆเนี่ยให้ฟรีหมดเลยเนี่ยหายหมดเนี่ยเสมออยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีตัวบังเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะครับ ปิดเข้าไปครับเซียนหนูทองครับตำแหน่งนี้น่าจะต้องคุมคลองนี้ล้วนๆนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูครับยังไงต่อ นะฮะ นะครับผมก็คุมไว้ครับเหมือนจะมากินอีกตัวด้วยนะฮะ โอ้โหแล้วมาครับมาเข้ามานี่อุ๊ยนะฮะไม่ดีแล้วฮะ ถ้าตำแหน่งแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้วครับผม นะครับเพราะว่าเหมือนจะใช้ตัวเล็กๆบังนะครับสำหรับเซียนหนูทองนะครับน่าจะใช้ทริคนี้นะฮะ แล้วกินหมดครับโอ้โหแล้วดูครับเปิดโอกาสให้เอาม้าตีลุกเข้าไปครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้าในส่วนของโซนไล่แล้วนะครับแล้วก็ใช้2ตัวนี้เป็นตัวบังนะครับ เป็นตัวบัง อาวุธหนักนะครับผมของทางพี่ตี๋นนท์นะฮะ ต้องไปดูครับเนี่ยครับ เข็นเข้ามาแล้วฮะ นะครับเข็นเข้ามาแล้วฮะ ในตำแหน่งแบบนี้ครับ คือ เข็นอีกทีนี่คือแบบว่าโอ้โหนะครับไม่รู้จะหนียังไงแล้วนะฮะ เลยต้องขยับออกมาครับขยับออกมานะฮะในตำแหน่งนี้ครับ เอาไงดีฮะตำแหน่งนี้ครับ จะเข้าไปไหมฮะนะครับเข้าไปไหมฮะ เพราะว่าถ้าตีลุกเนี่ย ก็ใช้ม้านะครับปิดลุกได้นะครับผมก็ น่าจะมีแววชนะอยู่นะ นะครับในตำแหน่งแบบนี้ เข้าไปครับโอ้โหนะครับเรียบร้อยไหมครับโอ้โหรู้ตัวครับพี่ตี๋นนท์เห็นครับ หลบก่อนเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าถ้าในรูปทรงนี้ผมว่าไม่น่ารอดแล้วครับ นะฮะถ้าเดินตำแหน่งถูกต้องดีๆนะครับผมก็คิดว่าไม่น่ารอดนะครับผม แล้วไปครับนี่ฮะโอ้โหนะครับผมตำแหน่งต่อไปน่าจะเป็นเอาม้าเอาเรือผูกม้านะครับแล้วก็กินตำแหน่งนี้หรือเปล่านะครับผมก็ น่าจะได้แล้วนะผมว่าน่าจะได้แล้วนะฮะ แล้วดูครับโอ้เข้ารูปหมดนะฮะ รูปทรงแบบนี้รู้สึกว่าจะเข้ารูปนะครับผม นะฮะก็ผมว่าไม่น่ารอดแล้วนะครับสำหรับรูปทรงกินไปเรื่อยครับ นะครับผมโอ้โหแล้วเดินเบี้ยฮะ ยังไงครับตำแหน่งนี้ฮะ นะครับมีตีลุกมีอะไรไหมครับเดี๋ยวต้องไปดูนะครับผม ตีลุกเข้าไปครับนะฮะตีลุกเข้าไปแล้วนะครับในตำแหน่งนี้ แล้วขยับขุนครับโอ้โหนะครับผมน่าจะเล่นจังหวะ ยึกนี่ยึกนี่ยึกนี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเล่นรูปนี้หรือเปล่า นะโอ้โหแล้วกดครับ โอ้โหกดแต้มนี้ ยังไงดีฮะ จริงๆก็มีมาผูกนี่หรือเปล่านะครับผม มีมาผูกนี่ นะครับหรือว่ามีมาผูกนี่ แต่ถ้าผูกนี่เปิดมาไม่ได้นะครับอาจจะต้องผูกนี่นะครับผูกแบบผูกเลียดๆไว้นะครับเพื่อที่จะรอตีลูกจนนะฮะ โอ้โหแต่ผูกนี่ครับ อ๋อแต่ว่าเซียนหนูทองน่าจะขยับเรือมาแบบนี้เนาะนะครับผมตอนแรกนึกว่าผูกนี่นะครับผูกนี่ ก็น่าจะเตรียมลุกได้ง่ายกว่าเหมือนกันนะครับคิดว่านะฮะ แล้วหงายครับ ขยับฮะนะครับผมตัวนี้นะครับผมขยับไม่ได้นะต้องมาเคลียร์เรื่องขุนกันนะครับนี่ลูกจนเนี่ย นะครับผมก็ต้องกลับไปเคลียร์ครับ แต้มนี้ยังไงดีฮะ จะถอนยังไงครับ แล้วถอนมาแบบนี้โอ้โหนะครับผม ถอนแบบนี้น่าจะต้อง เตรียมเอาเรือแปะตรงนี้อีกทีนะครับโอ้โหหลายทีเหมือนกัน <laughs> นะฮะ ก็ต้องหลบดีๆเหมือนกันครับพี่ตี๋นนท์นะ ก็ต้องหลบให้ดีๆเหมือนกันนะครับโอ้แล้วดูฮะเข้าซอกคอเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรืออยู่ในคลองนี้เท่านั้นนะครับห้ามออกนะห้ามออกไปไหน ทำให้พี่ตี๋นนท์ครับขยับเบี้ยครับแล้วนี่ครับลุกเข้าไปฮะโอ้โหแล้วเอาเรือแปะหรือเปล่านี่ครับ นะฮะแก้ไม่ได้เลยครับแบบนี้ เพราะว่าถ้าตีลุกเนี่ยก็ต้องเอาม้าปิดครับ นะฮะโอ้โหแต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรก็เรือไซส์เข้าไปเลยนะครับผมอัดข้อเข้าไปเลยนะครับก็เป็นอันว่าจบนะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับผมนะฮะเป็นไงครับชอบไหมครับสำหรับ เกมนะครับผมยุคเก่านะครับของท่านอาจารย์หนูทองนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วพบกันใหม่นะครับในเกมถัดไปนะครับผมของรวมบันทึกเกมนะครับเซียนหนูทองนั่นเองไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ